สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนได้มาอุดหนุน สินค้าจากร้านพลวงคามนะคะ ซึ่งอยู่ในศูนย์ ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ นี่จะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพก็จะเป็นพวกน้ำมัน ยาหม่อง มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะคะ ยาหม่องก็มีน้ำมันหอมระเหยก็มี แล้วนี่ก็จะเป็น พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นของกินพวก กล้วยฉาบ หน่อไม้ดอง นี่มะขามนะคะ เผือกฉาบ เป็นของกินค่ะกลุ่มนี้ นี่ก็จะเป็นข้าวกล้องค่ะ เป็นข้าวกล้องเป็นน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธรรมชาติของกลุ่มเกษตรกรค่ะ เป็นการ จัดหารายได้ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ผสานธรรมชาติดูแลและบำรุงผิว จะมีโลชั่น ยาสระผม แชมพูสระผม ครีมบำรุงผิว ต่างๆนะคะ สบู่ก็มีค่ะ นี่ก็จะเป็นสบู่นะคะ สบู่มะขาม สบู่ขมิ้น มีหลายอย่างนะคะ เครื่องประทินผิวต่างๆมีหมด ผลิตจากว่านสาวหลงก็มีนะคะ นี่จะเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ
น้ำมันงาดำน้ำมันมะพร้าว
นี่ แชมพูจากว่านหางจระเข้ ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดนะคะ ได้มาจากธรรมชาติ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของที่ระลึก ผลิตผสมผสานจากธรรมชาติ ผ้าขาวม้าก็มีค่ะ หมวก นี่จะเป็นกลุ่มหัตถกรรมนะคะ มีหมวกแล้วก็กระเป๋า สาน กระด้ง เป็นหัตถกรรมซึ่งภายในศูนย์ ก็มีเรือนหัตถกรรมนะคะ
ขอถ่ายรูปกระเป๋าหน่อย
กระเป๋าสวยงามมากเลยค่ะ
สวยมากเลย
กระเป๋าหัตถกรรม กล่องใส่กระดาษทิชชู่นะคะเนี่ย ไม่ทราบว่าผลิตจากอะไร นี่ก็เป็นตะกร้าค่ะ หมวก น้ำผึ้ง ร้านพวงคามนะคะ ก็จะชี้นำให้เห็นว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการลดรายจ่าย ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ สมุนไพร พืชผักผลไม้ต่างๆ มาแปรรูป ใช้ในครัวเรือน สมุนไพรก็นำมาใช้เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้าน เช่น ตะไคร้ก็นำมาทำเป็นยากันยุง น้ำมันหอมระเหย ทำเป็นยาหม่อง
เมื่อยเหรอคะอาจารย์
พวกกล้วยผลไม้ต่างๆ ก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นกล้วยฉาบ เผือกฉาบ หน่อไม้ดอง ข้าวกล้อง กินในครัวเรือน หลังจากนั้นถ้ากินไม่หมดก็นำออกจำหน่าย เป็นการเพิ่มรายได้ จำหน่ายด้วยการเข้าไปจำหน่ายในชุมชน ทำเป็นกลุ่มเกษตร แล้วก็พัฒนาเพื่อเป็นแหล่งเงินทุน จัดหารายได้ของเกษตรกร ซึ่งเรื่องต่างๆพวกนี้ ทฤษฎีพวกนี้เป็นทฤษฎีของเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ซึ่งต้องการให้เกษตรกร ประชาชน พึ่งตัวเองได้ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ ค่ะ วันนี้ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็ได้ พา FC มาดูมาชมร้านพวงคาม ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเกษตรทฤษฎีใหม่ เราสามารถพัฒนา และทำใช้ในครัวเรือนนำออกจำหน่ายได้ อาจจะไปจำหน่ายในร้านสหกรณ์หรือ ฝากร้านค้าต่างๆในชุมชนจำหน่ายได้ คลิปนี้หากคิดว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ